สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมีเทคนิควิธีการนะครับในการคำนวณเรื่องของ เปอร์เซ็นต์นะครับ มีโจทย์ง่ายๆนะครับก็คือ เราจะมีระดับคะแนนนะครับ มีระดับคะแนนแล้วก็มีจำนวนนะครับจำนวนของ คนที่ สอบผ่านนะครับแล้วก็มีระดับคะแนนนะครับ คิดออกมาเป็น ร้อยละนะครับคิดออกมาเป็นร้อยละนะครับ ตรงนี้นะครับนะสิ่งที่เราจะต้องหา ข้อมูลนะครับนะอันนี้เป็น ตัวเลขสมมติขึ้นมานะครับนะสมมติ เป็นตัวเลขสมมตินะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำการ คำนวณนะครับนะก็คือเรื่องของตัว ร้อยละตรงนี้นะครับนะสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับนะก็จะมีระดับคะแนนนะครับนะมีเช่น A B C D อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรามาเริ่มทำการ คำนวณนะครับนะ กรณีที่เรา จะทำการคิดค่าร้อยละออกมานะครับนะค่าร้อยละตรงนี้นะครับนะผมใส่เป็นสี ออกส้มก็แล้วกันนะครับนะจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยเราต้องการหาค่าร้อยละตรงนี้นะครับวิธีการก็คือเราจะทำการ หาผลรวมก่อนนะครับจำนวนทั้งหมดนะครับนะก็คือใช้ สูตรง่ายๆครับก็คือเราไปที่เมนู sum นะครับนะ ตรงนี้นะครับ sum หาผลรวมนะครับ มันก็จะ sum ผลรวมออกมานะครับนะ ตรงท้ายเซลล์นะครับนะ ตรงนี้นะครับสมมติว่า มี A อยู่5คน นะครับ มี B อยู่10คนนะครับนะแล้วก็มี B บวกนะครับนะ10นะครับมี B อยู่15นะครับ มี C อยู่20นะครับนะก็จำนวนทั้งหมดก็คือ50นะครับ50นี้เราจะหาค่าร้อยละนะครับนะสูตรก็ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรยากเลยครับคือเท่ากับนะครับ จำนวน นะครับก็คือจำนวนของ คนที่ได้ คะแนนเกรดนี่นะครับ A นี่มีกี่คนนะครับนะ คูณด้วย100หารด้วยนะครับ จำนวนนะครับผลรวมของจำนวน ทั้งหมดนะครับนะนี่นะ แล้วเราก็กด enter นะครับเราก็จะได้ ผลรวม นะหรือว่าร้อยละออกมานะครับนะร้อยละนะครับ ทีนี้เจ้าตัวร้อยละนี่นะครับนะถ้าเรากด ตรงมุมขวานะครับนะมีลูกศรนี่ใช่ไหมครับสีดำกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะสีขาวเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าเราลากลงมาปึ้งประมาณเงี้ยนะครับมันจะผิดใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ เราจะต้องทำการ fix cell นี้ไว้นะครับ fix cell หมายถึงว่าเราจะยึดเซลล์นี้นะครับก็คือเซลล์ E17 นะครับรู้ได้ยังไงว่า E17 ก็คือ เจ้านี้ก็คือ E17 นะครับ เราก็ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับนะเราเลือก E17 นะครับนี่ จากนั้นนะครับใส่เครื่องหมาย dollar sign นะครับข้างหน้านะครับทั้ง สองตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะก็คือกด F4 ก็ได้นะครับนี่กด F4 ก็จะมีเครื่องหมาย dollar sign นะครับนี่เครื่องหมายดอลลาร์เนาะเป็นการ fix cell นะครับEnter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเรา มาที่มุมขวานะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ เห็นไหม พอเราดับเบิลคลิกปุ๊บนะครับนะมันก็จะได้มาแล้วนะครับนะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะ 100% จริงหรือเปล่านะครับลากลงมาหนึ่งครั้งนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับนะ ตัวเลขตัวนี้ก็คือ100% นะครับหมายถึงว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะ นี่นะครับเราเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้เนาะนะ ตัวเนี้ยนะครับแต่มันก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับก็ยังเป็น 100% อยู่เหมือนเดิมนะครับหมายถึงว่า ถ้าเราใส่ตัวเลขนะครับ นี่ตัวเลขก็จะเปลี่ยนตามนะออโต้นะครับนะ อันนี้เป็นการหาค่าร้อยละนะครับง่ายๆเนาะ นอกจากนี้เราสามารถทำเป็นกราฟออกมาก็ได้นะครับก็คือเลือก นะครับนี่เลือก ตัว ช่วงข้อมูลนะครับนะไปที่แทรกเนาะ จากนั้นมาที่กราฟนะครับ ตัวกราฟนะครับเราก็จะได้กราฟออกมานะครับ เป็นกราฟเห็นว่าเกรดเป็นยังไงบ้างนะครับนะ พอตรงนี้เราต้องมาคำนวณใช่ไหมครับมาคำนวณดูนะครับเกรดมันก็จะปรับเปลี่ยนตาม ตัวเลขที่เราใส่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนตามนะครับนะหมายถึงว่า ตัวเลขที่มีการเปลี่ยนนะครับนะมันก็จะเปลี่ยนนะครับตัวเลขตัวนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะเลือกนี้นะครับแล้วก็ ลดทศนิยมนะครับนะ ก็ได้นะครับนี่ลดทศนิยมก็คือเลือก ข้อมูลนะครับแล้วก็ลดทศนิยม เอาสัก2หลักเนาะพอดีพอดีนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็น ประโยชน์นะครับนะสำหรับเวลาเราทำ report นะครับนะหรือว่าทำหาค่าร้อยละหา ข้อมูลนะครับนะทำเป็นกราฟออกมานะครับก็จะมีประโยชน์สำหรับ การนำเสนอข้อมูลนะครับนะก็ เดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับสวัสดีครับผม